ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน กลับมาพ้อกันนะครับ เลขกระไดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ผ่านนะ ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่าสรุปล่าง นะ ก็ให้ไปตรงๆนะครับ เน้นให้ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายนะครับ เลขล่างนี่ก็ได้ ผลออกมากะ เป็นที่น่าพอใจนะ เข้าตรงๆนะครับ สี่สามหกห้าเก้าสี่ข้างล่างหนึ่งสี่นะครับ เขาตรงไอ้เก้าสี่นี่ ดันไปออกบนอีกต่างหากนะ เดี๋ยวจังหวะกันเอาเลขล่างมาให้เบิ้งนะครับ คลิปแรกลงจังไดกับคลิปสุดท้ายก็ยันไป มันก็เป็นเลขบ่กี่ตัวนะอันนี้เป็น เป็นสูตรที่สองที่เอามาเสริม รุดนะครับเข้าแค่สูตรเดียวเข้าที่เลขหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเป็นเด่นนะ นี่เห็นบ่คลิป คลิปแรกกะ วงไห่ก็เป็นหนึ่งสี่นะเน้นไปที่หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนะครับไอ้สามหกนี่มามาไอ้ลงไห่ทีหลัง นะ เอ่อ เราตามเป้านะครับก็คือ อ่าสิบเป็นเลขคี่มดนะผมตัดหนึ่งห้าหนึ่งหกออก นะ แต่ว่ากะ ยังติดไว้อยู่นะครับแต่ผลสุดท้ายกะไปตามเป้าเฮาก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลขล่างทั้งหมดนะครับ อ่า สูตรแรกหลุดไปไอ้สูตรที่เหลือนี่ สี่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 นะครับหนึ่งสี่หก เจ็ดเก้านะมันก็เข้าของมันทุกสูตรนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้า ทั้งเบิดใส่หกสูตรหลุดไปหนึ่งสูตรก็สร้างมันนะครับ นะมาคุยกันถึงเลขล่างแล้วก็อย่างที่ผมบอกนี่นะถ้าผู้ใดติดตามตลอด หลักสิบนะครับศูนย์กับหนึ่งนะไม่บนก็ล่างยังว่าแหละงวดนี้ซึ่งแน่นอนเป็นหนึ่งสี่ตรงนะครับ ให้รูดศูนย์กับหนึ่ง นะถ้าเกิด เล่นแบบบ่คิดอย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปทุกคลิปว่าเล่นแบบไม่คิดอะไรให้รูดศูนย์กับหนึ่งบนล่างนะครับ รูดหลักสิบนะ นะครับ อืม อันนี้เป็นสูตรล่างเนาะเดี๋ยวจังยังคุยกันเดี๋ยวจังว่ากันนะเดี๋ยวก็จะลงต่อให้อยู่ แล้วก็สูตรนี้ ล่างอีกสูตรหนึ่งก็ได้เนี่ย เห็นบ่ ผมรอให้มันหลุดหลุดปุ๊บงวดที่แล้วนี่งวดก่อนหน้านั้นน่ะที่ออกห้าสาม ห้าสามนี่เลขล่างเขาก็ถืออยู่เด้องวดที่แล้วนะครับ สถิติเป็นสองงวดติดแล้วที่ว่าถือห้าสามก็ถืองวดนี้ก็ถือหนึ่งสี่นะ แต่ว่าสูตรของสูตรนี้มันหลุดปุ๊บผมว่างวดนี้บ่น่าหลุดก็เน้นไปที่สี่กับหกมาสี่ นะครับ เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวไอ้สูตรเดี๋ยวสิทยอยลงให้ทีหลังนะ อืมสูตรนี้ก็ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะล่ะมันก็เข้าที่เลขหนึ่งนะแต่ไอ้ตัวประกบมันหลุดนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งซื้อๆได้นี่ <laughs> สูตรง่ายๆสูตรผมขี้ข้านบวกนะบ่ได้บวกหลายนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันนะเลขล่าง ไอ้สูตรนี้หลุดแต่ว่ากสิบ่ทิมเด้เดี๋ยวเบิ่งก่อน นะมันหลุด แต่ว่าเบิ่งงวดต่อไปว่ามันสิหลุดเพิ่มบ่เพราะว่ามันเข้ามามันเป็นเลขแค่สองตัวเนาะ เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดนี้งวดที่เจ็ดหลุดไป กะ ถึงแม้ว่าหลุดไปก็ยังบ่ทิมนะเอาไว้เสริมนะครับ อ่าเลขล่างก็ผ่านไปเนาะ ทีนี้มาคุยถึงเลขบน เลขบนนี้ ผมจับให้บ่เบิดเด้อ นะอันนี้เลขบนถ้าผู้ใดเห็นนะครับ ก็น่าจะเห็นกันหลายคนอยู่มั้ง <laughs> ผู้บ่เห็นก็มีนะ แล้วผมก็ได้ลงให้ใหม่นำ เดี๋ยวเอาอันที่มันเข้านี่ละก่อนน่ะ มันเข้าตัวใดนี่ ผมบอกแล้วว่ามันเป็นคู่โต๊ดนะครับ มันเป็นคู่โต๊ด ผมลงจากคลิปผมก็ไม่ได้บอกว่าตรงหรอกผมก็ว่าเป็นคู่โต๊ดนี่ก็คือค่า x ที่ให้นะครับ เนี่ย ศูนย์ เจ็ด x ศูนย์ เก้า x ศูนย์ ห้า r x ห้าเจ็ด x ห้าเก้านะซึ่งมันออก ห้าเก้าสี่นะครับผมไม่ได้ปักหลักแต่งวดนี้น่าจะปักหลักให้ อ่าทีนี้มาดูสูตรนะครับ สูตรหลัก สูตรนี้เขาเลขห้า สูตรนี้เขาเลขเก้า สูตรนี้เขาเลขสี่ นะ หลุดไปไอ้หกกับหนึ่งนี่หลุดอีหลี <laughs> ถ้าหกกับหนึ่งหลุดผมให้เอาสามกับสี่เสียบนะ ก็ยังที่ว่านั่นแหละมันบ่มีไผฮู้นะครับ แต่เฮ็ดออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยวจังว่ากันงวดหน้านี้พยายามสิให้มันตรงนะครับ งวดหน้านี่ พยายามสิให้มันตรง นี่เห็นบ่สูตร หกกับหนึ่งนี่ที่ว่าผมหามาเสริมนะหลุดจนได้นะครับ อันนี้สูตรหลักศูนย์กับห้า ก็คือสูตรนี้ แล้วก็เจ็ดศูนย์กับห้ากับเจ็ดกับเก้าสูตรหลักสองสูตรนี้ยังบ่หลุดนะครับก็ยังได้เดินต่อ ทีนี้ไอ้พวกนี้ <coughs> หนึ่งหลุดสองหลุด สามหลุดอ่านี่สูตรหลักสูตรสี่ เข้านะครับ สูตรห้า เข้าทั้งเก้าทั้งสี่สูตรหกเข้าเก้าสูตรเจ็ดเข้าเก้า สูตรแปดเข้าห้าอันนี้เข้าสี่กับห้า อันนี้ก็สี่กับห้า อันนี้ก็สี่กับห้านี่ก็สี่กับห้า อันนี้สูตรหลักเจ็ดกับเก้า นะ อันนี้ก็สี่กับห้า นะ ทั้งหมดสิบสี่สูตรนะครับ สิบสี่สูตรหลุดสามผมก็ว่าน่าจะโอเค นะครับเนี่ย ทั้งเบิดสิบสี่สูตรหลุดสาม นี่ผมดึงหา <laughs> ดึงหา แต่ว่าย่ามจับมันก็จับเลขให้พี่น้องบ่ถูกนะ อันนี้ลงในกลุ่มเด้นี่แหละย่ามตัดเลขนะครับตัดให้มันเหลือหน่อยตัว ลงในกลุ่มไลน์กับผิดหวังไปตามกันก็ต้องขอโทษนะครับกับพี่น้องที่อยู่กลุ่มไลน์ แต่บางท่านที่อยู่ในกลุ่มก็มาเบิ่งอยู่เบิ่งใน YouTube อยู่บางท่านก็ ว่าอยู่ในกลุ่มแล้วก็บ่บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะก็บ่ว่ากัน อันนี้เป็นของงวดก่อน งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ อ่าห้าศูนย์สี่กับค่า x ก็คือนี่เด้ศูนย์สองอ่า x ศูนย์สอง x ห้าสอง x ศูนย์สี่อันนี้ห้าสี่เลขห้านี่ผมเอามาไอเตือนความจำผมซื้อดอกแล้วก็ศูนย์ห้าสี่ นะ x ห้าสี่ x ศูนย์สี่เนี่ย บ้านค่า x ก็ยังสำคัญนะครับ งวดต่อไปนี่ก็ได้เดี๋ยวเราจังมาว่ากันนะ อืมอันนี้ของงวดก่อนจับบ่ถือดอกว่าจับได้สี่ศูนย์สี่เพราะว่าผมบ่ได้จับ x ศูนย์ห้า เห็นบ่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเอาตามค่า x มันอีหลีมันก็บ่พลาดนะครับถ้าเกิดว่าไผมีไอ้สูตรแม่นๆอีกสูตรหนึ่งมาจับใส่กับของผมนี่ นะครับ สูตรหลัก ก็คือสองสูตรนี่ ที่ผมบอกนะศูนย์กับห้า เจ็ดกับเก้านี่ถ้า อ่าแล้วก็หกกับหนึ่งถ้าหกกับหนึ่งให้เอาสามกับสี่เสียบทันทีมันก็ซึ่งแน่นอนมันก็สี่ ห้าเก้าสี่นะครับเดี๋ยวจังว่ากันนะเดี๋ยวงวดต่อไปเดี๋ยวพยายามนะครับเพราะ วันนี้ก็ ลงให้พี่น้องบ่ทันนะครับ แต่ว่าอันลงให้อีกอันนึงนะครับก็หลุดเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ยไอ้ที่ ผมจับหลุด นะครับ มาจับเหรียญเหรียญใหม่อีกทีนึงนะ ผมก็บอกให้แคปหน้าจอไว้อย่างดีบุละอันนี้ก็ได้ทางว่าเขาจักโตหรอกมาเขาอัน ที่แรกผมนี่ละ นะคลิปแรกๆสำคัญ อย่างที่ผมบอกยิ่งทำเยอะยิ่งเยอะเลขอ่ะเพราะนั้นใช่บ่กี่สูตรดอกนะครับถ้าผมลงสูตรหนึ่งเอ่อ คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองนี่พยายามแคปแล้วก็เอาเลยเพราะว่าตัวเลขผมสิบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลายนะ เอ่อ นี่เห็นบ่สรุปสองตัวบน ตัดออกเด้เก้าสี่ สี่เก้า คือบ่จับนี่ เห็นบ่ คือบ่จับเก้าสี่สี่เก้าเห็นบ่แต่ว่าผมก็ให้ค่า x ไปแล้วนะ แต่ว่าคันให้จับเบิดอีหลีมันก็หลายสุดแล้วนะเดี๋ยวจังคุยกันนะงวดหน้าที่ให้มันพยายามบ่หลาย ก็ยังให้คู่ x เป็นสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เหมือนเดิมนี่นะ เดี๋ยวอ่าเวลาลงนะครับผมจะลงค่า x แบบนี้ให้ก็ไปหาใส่อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าจับแต่ศูนย์ถึงเก้าอีหลีก็สี่สิบชุดพู้นแล้ว <laughs> เพราะว่าค่า x ตัวหนึ่งเขาหาบ่ได้ หาหายากนะครับมันก็บ่ยากหรอกว่าอยู่ในนี้แต่ว่าเขาก็จับผิดคือเก่า เอ่อ อันนี้ เห็นบ่ การจับเลขนี่มันก็ จังไดล่ะพี่น้องอันนี้ก็จับไว้ก่อนคือกันแต่ว่าบ่ได้ลงให้นะก็ไปลงชุดอื่นพู้นละ ก็มันก็ได้เลขชุดเก่าน่ะนะ นี่ มาไขว้ใหม่ก็เป็นศูนย์กับห้ายังคงที่ เจ็ดกับเก้าเอาแปดไปใส่อีกแล้วก็เอาสองกับสี่นี่มันมีแค่นี้นะ อันนี้พุ่นน่ะเฮ็ดไว้ก็ได้วงไว้นะเป็นศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสี่จริงๆห้าเก้าสี่มีตรงๆเลย นี่แหละครับดวงนะ ก็คือผมผมจับผู้เดียวผมก็จับหลายหลายแบบหลายอันอยู่แต่ว่าก็เลือกให้พี่น้องอันผิดนะครับ นี่เห็นบ่ หนึ่ง สูตรหนึ่งมันจะได้หกกับหนึ่งผมก็ลากหนึ่งเลยแล้วนี่ นะ ก็เดี๋ยวจังว่ากันนะครับ เอ่อเดี๋ยวลงลงเลขล่างคร่าวๆให้ก่อนบ่ นะเอาสูตร สูตรล่างนะ สูตรล่างคร่าวๆก่อนเนาะไหนๆก็มาอันนี้แล้ว หลักร้อยหน่วยสิบร้อย สูตรหนึ่งเอาเป็นห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรที่สอง อืม แล้วตัวนี้ เพิ่มแต้มลดแต้ม อ่า เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สาม หลักสิบครั้งที่สองเพิ่มแต้มลดแต้ม สูตรที่สาม อ่า ห้าหกเจ็ดแปด อืม ไปเลขล่างนะเลขล่าง สูตรเลขล่าง ทางเวิร์ดมันต้องหกสูตรพุ่นเด้ แต่ยังบ่ได้เปิดตำราใส่ <laughs> นะ เดี๋ยวให้ไอ เปิดตำราใส่อันอันนี้เป็นเป็นสูตรง่ายๆที่ผมจำได้ดอกว่า ใช้หลักร้อยบน นะครับ นับไปเลย ห้าหกเจ็ด ซึ่งมันก็มาชนกับตัวนี้อยู่เด้ หลักสิบครั้งที่สองนี่ก็ได้ นะครับเนี่ย ซึ่งเจ็ดส้นกันเราสามตัว มีแปดบ้าง หกก็สองสูตรเดี๋ยวจังว่ากันว่าหนาไกลจากนี้นะครับ แล้วมันก็มีสูตรเลขอ่าคล้ายๆว่าเลขคู่คี่เขาอย่างที่ผมให้ นะเบิ่งนั่นแหละ เดี๋ยวจังมาว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็มาพ้อพี่น้องสั้นๆแค่นี้อ๋อ ลืม ลืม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  มีข่าวดี ข่าวดีคืออันนี้ ผมได้คำนวณสูตรแต้มขึ้นมานะครับแต่บ่ได้ลงให้พี่น้องงวดนี้นะ บ่ได้ลงให้ลงให้บ่ทันนะครับ เบิ่งสูตรแต้มไปนำนะ แต้มรวมสองตัวบนนะนะ งวดแรกมันชนกันที่เลขแปดนะครับออกสามศูนย์แปด แปดแต้มนะครับ งวดสองชนกันที่เลขหกอันนี้เป็นไอตัวชนมันเด้อ สูตรนี้บ่ชนหมู่นะครับ ได้เลขหก ออกที่เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดคือหกแต้ม สูตรที่สองนี่หลุดมาเป็นสูตรที่สามนะห้าแต้มออกเก้าศูนย์ห้านะครับ อ่าพี่น้องอาจจะบ่เห็นบันไดเด้เพราะมันติดโตโตน้อยแน่เนาะแต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมสิลงตัวใหญ่ๆให้อยู่อันนี้ผมเอาไว้ส่วนตัวผมซื่อนะมามาให้พี่น้องเบิ่ง ต่อไปได้สามงวดนี้หลุด ออกแปดหกเจ็ดหกเจ็ดคือสามแต้มนะครับ หลังจากที่อ่าแรกๆนี่สองสูตรนี่กระท่อนกระแท่นเนาะ แบบมีเข้าบ้างหลุดบ้างเห็นบ่หลุด เข้าหลุดเข้าหลุดหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นทุกสูตรเลยนะมันจะเดินแบบประกบกันเลย สูตรหนึ่งได้เก้า สองเก้าสามเก้านะซึ่งออกหกหนึ่งแปดก็คือเก้าแต้มนะครับ สูตรนี้คือกัน ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์มันส้นกันแต่จริงมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ส้นแค่ศูนย์นะ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเห็นบ่ แต่จริงๆถ้ามันส้นกันตัวเดียวก็คือเลขศูนย์เพราะว่าสูตรนี้มันบ่มีเก้ากับหนึ่งไอ้สองสูตรนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเพราะนั้นส้นกันตัวเดียวคือเลขศูนย์ออกที่เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็คือศูนย์แต้มนะครับ อ่างวดนี้ก็ส้นกันที่หก นะ สูตร หนึ่งได้หกนี่ได้หกได้หก ถ้าชนกันตัวเดียวก็คือหกแต้มนะครับ แต่หกกับเจ็ดนี่มันมีอยู่สองสูตรพุ่นนะ แต่ชนกับสูตรนี้สูตรเดียวก็คือเลขหก ออกหกสี่สองก็คือสี่สองหกแต้มนะครับ อ่า สูตรนี้ ได้สาม สาม สาม ออกศูนย์หนึ่งสอง ห้า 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 ออกหนึ่งเก้าหกเก้าหกคือห้าแต้ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งมันส้นกันที่ว่าอ่าห้าหกเจ็ด ถ้าส้นกันอีลีสองตัวก็คือหกกับเจ็ดนะครับเนี่ยหกกับเจ็ดอันนี้ก็หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด ออกที่ ศูนย์เจ็ดนะครับแปดศูนย์เจ็ด อ่า วันนี้ได้แปดแปดแปด อันนี้ซ้นกัน สี่ตัวนะครับหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ก็หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้านะ ออกที่สี่หนึ่งเจ็ดก็คือแปดแต้ม นี่มันซ้นกันถึงสี่ตัว อ่างวดต่อไปได้ห้า สามสี่ห้า สามสี่ห้าอันนี้ก็สามสี่ห้าคือกัน นะสามสี่ห้าหกนะครับมันซ้นกันถึง สามสี่เลขสี่ตัวนะ ออกที่สี่ศูนย์ห้า ผมลงให้บ่ทันนะครับงวดบางหัน เพิ่งคิด คิดหาวิธีสิมาตัดเอาพวกไอ้นี่แหละ เอาสูตรลักนะไอ อันนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามแน่นอนชนกันที่หนึ่งสองสาม นะครับ หนึ่งสองสามอันนี้ก็หนึ่งสองสาม อันนี้ก็หนึ่งสองสาม แล้วผมกันไว้ห้อเลขสี่นะเป็นหนึ่งสองสามสี่ อ่า เก้าสี่คือสามแต้ม อืม ออก ห้าเก้าสี่อ่ะ งวดหน้านะครับ มีโอกาสสองตัวบนนะ ก็คือ จับให้มันเป็นสองตัวท้ายนะครับบ่น่าพลาดเพราะว่าเขาเอาตัวนี้มาเสริมเอาเอาแต้มมาเสริมนะครับอันนี้เป็นแต้มรวมสองตัวบนนะ แล้วจังว่ากันนะครับ เลขล่างก็ยังบ่ได้หยังนะเอาคร่าวๆไปก่อน อันนี้เป็นเป็นเด่นล่างเด้อ ยังบ่ได้เปิดตำราแค่มาทักทายพี่น้องซื่อๆนะครับ อ่าสิบหก อีกสามสูตรยังบ่ได้จับนะเบิ่งก่อนนะครับ อีกสามสี่สูตรนะยังบ่ได้จับทั้งหมดมันมีหกสูตรนะครับเลขล่างก็โอเคเอาเอาคร่าวๆไปไว้ก่อนนะเจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดกับหกหกห้าห้านะมันซ้นกันหลายตัวอยู่นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจังใดก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวสิอ่าทยอยลงต่อจากนี้แหละผมลงบ่กี่สูตรดอกเลขล่างก็ได้ ลงก็คือเขียนตัวเลขให้เลยแต่ว่าอันนี้ผมบ่ทันได้เปิดตำราอีก สามสี่ สูตรนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ